สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล 4 ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 580 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมมาให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมราคาดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงมุมด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่19ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับพี่ๆตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้พี่ๆภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ที่พี่ได้เช่าบูชาไปนะครับผมก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลข1ใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมนี่นะครับที่ระลึกเหรียญกฐินรุ่นแรกนะครับผมเป็นเหรียญลงยาชุดกรรมการนะครับพี่ๆ3องค์3เนื้อแบบนี้เลยนะครับผมลงยาสีน้ำเงินลงยาสีแดงลงยาสีเขียวนะครับผมนี่นะครับสำหรับรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคา950 บาทเท่านั้นนะครับผม950นะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับอันนี้เป็นลงยาสีน้ำเงินนะครับพี่ๆนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผม เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆกฐินรุ่นแรกนะครับผมต่อโค้ดหมายเลข96ด้วยนะครับพี่ๆ ปี 2566 นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา950 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่2นะครับผมก็จะเป็นลงยาสีแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นลงยาสีแดงนะครับพี่ๆชุดนี้จะมี3องค์นะครับผมราคาเดียวนะครับ950 บาทนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นลงยาสีแดงนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมชุดกรรมการนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับกฐินรุ่นแรกอันนี้ต่อโค้ด167นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมอีกองค์นึงนะครับผมจะเป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมจะเป็นลงยาสีเขียวเหนียวซับนะครับผมนี่นะครับ พระราชธรรมโสพลนะครับพี่ๆนะครับหรือว่า หลวงปู่มหาศิลานั่นเองนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมนี่นะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ชุดนี้950 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญกฐินนะครับผม รุ่นแรกนะครับพี่ๆปี 2566 นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมชุดนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม950 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับนี่นะครับ รายการที่2นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญดวงดีนะครับผมไหว้ครูปี67นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมวัดพระธาตุมูลหินนะครับผมเหรียญดวงดี3องค์นะครับผมแบบนี้นะครับชุดนี้ก็950 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือท่านใดสนใจ2ชุดนะครับก็มีราคาพิเศษให้นะครับผมลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้เลยนะครับขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระองค์แรกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญแรกในชุดนี้นะครับพี่ๆเป็นเหรียญดวงดีนะครับผมไหว้ครูปี67นะครับผมชุด3องค์นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสำหรับพระราชธรรมโสพลนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ลองดูลองชมกันได้นะครับ เหรียญสวยมากนะครับผมวันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่2นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันสักครู่นะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์ที่2นะครับพี่ๆนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม3องค์3เนื้อนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ เหรียญดวงดีนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม นี่นะครับปี 67 นะครับพี่ๆ เหรียญดวงดีนะครับผม950 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม950 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นองค์ที่3นะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เหรียญดวงดีนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่3แล้วนะครับ สำหรับนะครับผม เหรียญนะครับผมเหรียญดวงดีนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมอำเภอเขาวงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันเลยนะครับผมคู่ชุดนี้นะครับผม3องค์นะครับ3องค์3เนื้อนะครับ950 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่2เท่านั้นนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข3แล้วนะครับผมใน EP นี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับผมหลวงพ่อเจริญนะครับวัดทองนพคุณนะครับผมจังหวัดเพชรบุรีปี2512นะครับ หมายเลข3นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับพี่ๆนี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่3เท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็น รูปหล่อลอยองค์นะครับผมเนี่ยนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมอาจารย์โรนะครับ วัดป่าอุดมสมพรนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่4นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับ รูปหล่อลอยองค์นะครับผมพระอาจารย์ฟั่นองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม350 บาทเท่านั้นนะครับผม350 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่4แล้วนะครับผมพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นใต้ฐานนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ อยากดูเพิ่มเติมองค์ไหนนะครับผมสนใจองค์ไหนเป็นพิเศษนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่5นะครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นพระกริ่งชัยวัฒน์เลยนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ หรือท่านใดทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่5นะครับพี่ๆรายการนี้500 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมน่าจะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่5นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพี่ๆจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเดิมนะครับผม450 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่7แล้วนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม450นะครับผมถัดมาครับผมเมื่อกี้หมายเลขที่6นะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขที่7นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงินนะครับพี่หนึ่งนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมองค์นี้450เท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับพี่ๆจังหวัดพิจิตรนะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผม450นะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่7แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่8ครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่ๆ450 บาทจัดส่งให้ฟรี เท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับพี่ๆถ้าหากท่านใดยังดูไม่ชัดนะครับ หรือว่าอยากขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับผมกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับแต่สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผม450สำหรับหมายเลขที่8นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผม9ชั้นปู่โต๊ะนะครับผม1ใน13พิมพ์หลักนะครับองค์นี้450นะครับผม สำหรับสมเด็จ9ชั้นนะครับผมอกวีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ เป็นรายการหมายเลขที่9นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่9ใน EP นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับผมหมายเลขที่10นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่10นะครับผมใน EP นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อฉุยนะครับผมนี่นะครับปี2467นะครับพี่ๆหมายเลขที่10นะครับผม นี่นะครับองค์พระจริงๆสวยมากนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดเช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมได้พระมาแบบไหนนะครับผมก็แบ่งปันให้แบบนั้นเลยนะครับถัดมานะครับเป็นหมายเลขที่11นะครับผมรายการหมายเลขที่11รายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับหมายเลขที่11นะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับหมายเลขที่11นี้นะครับนี่นะครับเป็นปิดตาปู่ไข่นะครับ600 บาทนะครับถัดมานะครับเป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้น่าจะเป็นเลี่ยมนาคนะครับหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับหมายเลขที่12นี้นะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่12นี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นหมายเลข13แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับเนื้อผงเกสรองค์นี้นะครับ650 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรายการหมายเลขที่13นี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผม650นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับพี่ๆปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้ก็650 บาทเท่านั้นนะครับผมฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับ650 บาทนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้หมายเลขที่14แล้วนะครับ นี่นะครับรายการที่14นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับรายการนี้จะเป็น พระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระหมายเลขที่15นะครับพี่ๆ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมบางทีผมอาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ชัดนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นที่กรอบบ้างหรือว่าอะไรนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับถ้าหากอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นนะครับผมปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับผมจังหวัดชลบุรีพิมพ์หลังแบบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม 450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับนะครับผมปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมหมายเลขที่ 16 นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม450 บาทนะครับ รายการที่ 16 แล้วนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 17 แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้นะครับผมพิมพ์ถือว่าสวยมากนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับน่าจะเป็นวัดระฆังนะครับพี่ดูมวลสารกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ พิมพ์สวยคมชัดแบบนี้เลยนะครับผมเป็นหมายเลขที่ 17 ใน EP นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผม ราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขรองสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นนะครับผม เหรียญนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับณสิวัง พรหมมานะครับผมมะอะอุนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทาโรนะครับปี 2504 นะครับผมเป็นเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับผมเนื้อทองเหลืองนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข18นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับมีรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผม เป็นรายการที่ 18 แล้วนะครับพี่ๆหมายเลข 18 ใน EP นี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ 19 นะครับผมเป็นหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับผมวัดช้างให้ปี 2497 นะครับนี่นะครับผมเป็นชุด 4 องค์แบบนี้เลยนะครับผมจะมีพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็พิมพ์ไหลจุดนะครับผมแล้วก็เป็นพิมพ์ ฉลูดนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์พระรอดนะครับผม4องค์แบบนี้เลยนะครับผมขออนุญาตซูมกล้องออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับผมพร้อมกันแบบนี้นะครับผมชุดนี้นะครับ700 บาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่พิมพ์ใหญ่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับหมายเลขที่19นี้700 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ จะมี4พิมพ์นะครับพี่ๆในชุดนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพิมพ์ไหลจุดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ องค์ที่2นะครับผม ผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับผม นี่นะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ถูกใจนะครับ พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการนะครับพี่ๆอยากดูภาพเพิ่มเติมองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพิมพ์ฉลูดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขที่19นี้นะครับผมจะมี4องค์นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคาเพียง700บาทนะครับผม700บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ รีบโทรรีบสอบถามนะครับ เข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามครับถัดมานะครับผมจะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับผมองค์สุดท้ายใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ นี่นะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมในราคา700บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับผม พร้อมกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนที่ผมได้แจ้งไปในต้นคลิปวิดีโอเลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจสนใจหมายเลขไหนก็จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็พิมพ์มาในไลน์หรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ